คนไข้ช่วยกินยาตามเวลาหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่กินคนไข้จะไม่หายนะครับ
โอเคค่ะ
แกอย่าคิดเลยนะว่าคนดำแล้วจะทำอะไรได้ ยีรอตรงนั้นไม่นั่นแหละ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปหาแกด้วยตัวเอง เอ้ย อ่อนจังเลยเว้ย แค่นี้เอง เชี่ยอะไรวะเนี่ย ฮันแน่รีเฟก แล้วจะอยู่จะพอกันแล้ววิ่งดิ
น่ารำคาญชิบหายเลยคนจะหลับจะนอน แล้วจะทักมาทำไมเลยเนี่ยเสียเวลาเว้ย คนขับรถจะเป็นยังไงบ้างนะ
เอาละ นัดนี้ขอแม่นๆ นี่นายจะตอบไม่ได้งั้นเหรอว่านายชอบผู้หญิงแบบไหน เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังว่าผู้หญิงมีเสน่ห์ยังไง เรามารวบรวมข้อมูลกันดีกว่านะเนี่ย ไอ้ดำนี่ใครเนี่ย นี่นายหมายความว่ายังไงว่านายไม่ได้ขายหมูปิ้งอีกแล้วเอ้ย กินอะไรเยอะแยะ เออ เอาเลยทุกคน เราว่าเราต้องไปกันจริงๆแล้วนะ เอ้ย รีบร้อนอะไรขนาดนั้น จะนอนขึ้นอื่นในรถอีกนานไม่ออกมาดิวะ อืม ขอฉันฟังเสียงก่อนนะ เอาละถึงเวลาลงมือแล้ว ไหนดูซิว่าใครเป็นรายต่อไป อ๋อใช่ พวกแกไงล่ะ